สวัสดีครับ ผม นายจันเจ้า จากช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เราจะพูดถึงราศีที่ สิบเอ็ด ของจักรราศี นั่นก็คือ ราศีกุม เพื่อนๆที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ราศีไหน ลองฟังดูนะครับ ถ้าลักษณะตรงกับคุณก็มีโอกาสสูงว่าคุณคือชาวกุม ราศีกุม ครอบคลุมคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สัตว์ หรือสัญลักษณ์ประจำราศีคือ คนถือหม้อน้ำที่เป็นตัวแทนของการหลั่งน้ำแห่งปัญญา ความคิดและอุดมการณ์ ชาวกุมภายนอกมักจะดูมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร บางทีแต่งตัวแปลกๆ หรือชอบสิ่งที่ไม่ค่อยเหมือนคนทั่วไปทำให้ดูมีเสน่ห์ในแบบเฉพาะตัว นิสัยของกุมคือ คนรักอิสระและความคิดใหม่ๆ เป็นคนที่มองการไกล คิดนอกกรอบ เก่งด้านการใช้เทคโนโลยีหรือสิ่งใหม่ๆ และยังเป็นเพื่อนที่ดี มีน้ำใจต่อคนรอบข้าง แต่บางครั้งก็ดูเหมือนโลกส่วนตัวสูงไปหน่อย จุดเด่นของกุมคือ ความคิดสร้างสรรค์ อุดมการณ์ และความเป็นมิตร ส่วนจุดด้อยคือ บางครั้งดูแปลกเกินไป หรือดื้อในความคิดของตัวเอง จนคนอื่นตามไม่ทัน สีนำโชคของราศีกุมคือ สีฟ้า สีเงิน และสีม่วง เลขนำโชคคือ เลข สี่ และเลข เจ็ด เพื่อนๆที่ฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ และกดติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาวไว้ด้วยนะครับ